นมอ่อนเนี่ยมันสิเป็นภาระของนมอ่อนเจ้าค่ะผู้หญิงมันมีหลายแม่ที่จังสิตายนี่ตัวเจ้าค่ะ
แม่นละขน้อยเพราะผู้ยิ่งมันมีหลายแม่
แม่ใดแน่คุณสำลี
มันมีแม่ยิ่งแม่ย่างแม่กระถางกลหัวแม่ตะกวดตะกัวมีขนขั้วลงลางแม่ยางตีนเหาะแม่สะพ่อสับสนแม่กอดบ่ว่าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่กอดบ่ว่างเด้อเขาหน่อยเด้อ
แบบ
ว้าย
มันจะคอยลูกโดก
นี่มาสั่งว่าเถอะเนี่ยถ้ากอดแต่กันนู้หันมันสิได้กินอหย่างล่ะคุณเอง
เออ
ก็ต้องกินหยังก็กินกันแล้ว
ไหว
กินกันมานะ
เอาละนมอีกอดอมาตย์เอ็นอมาตย์สำลี
กันเองเนาะ
เจ้าค่ะ
ครับ
มนเทพมนเทียนกันลูกหลาน
ยังไงจะว่ากินกัน
พระเจ้าค่ะ
ดูดีๆนะลูกนะตัดผมพิษคิดเจ็ดวันหายเอาเมียพิษคิดถึงวันตายเลยนี่ลูก
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มื่อนี้พากันแยกย้ายไปหาทำการทำงานอมาตย์เลย
ครับ
พามนเทพมนเทียนออกหาเที่ยวเล่นเด้อปะ
พระเจ้าค่ะ
เขาพักสักวันเนี่ยอมาตย์
เชิญเสด็จ
เชิญพวงส่งพะเยา